สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวาล์วเทปน้ำพุ่งนะคะ ตัวนี้เราจะมีให้เลือกอยู่ 2 ขนาดก็คือขนาด 6 หุนกับขนาด 1 นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้ง่ายเปิดปิดง่ายค่ะ ค่ะลูกค้าคะตัวนี้มันสามารถปรับแรงดันได้นะคะ ตัวนี้มันสามารถหมุนได้ง่ายสำหรับพอสมควรเลยใช้งานได้ง่ายเหมือนกันค่ะลูกค้า วาล์วเทปน้ำพุ่งของเรานะคะ จะมีอยู่ 2 แบบก็คือจะมีเป็นแบบเกลียวนอก แล้วก็เป็นแบบสวมค่ะ สินค้าต่อมาของเรานะคะ ก็จะเป็นข้อต่อสำหรับวาล์วเทปน้ำพุ่งค่ะ ของเราก็จะมีขนาด 1 นิ้ว แล้วก็ขนาด 6 หุ่นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ง่าย ใช้งานได้หลายฤดูกาลค่ะ เกษตรกรหลายท่านเจอเทปน้ำพุ่งรั่วซึมขาดใช่ไหมคะ ตัวนี้แหละค่ะ เรามีตัวช่วยที่ดี สามารถต่อความยาวต่อรอยรั่วให้กับสายเทปน้ำพุ่งได้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับเกษตรกรเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ วัสดุของเราค่ะ ทนแดด ทน UV ทนทาน ทนทุกสภาพอากาศ สามารถใช้งานได้ดีต่อทุกสภาพอากาศค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่เราได้เลยค่ะ